เนยนิวไปไหนตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้
เหรอ
พ่อตอนทำน้ำแข็งลงตรงมาแล้ว
เอาเหรอมาดูซิ ไหนมาดูซิมาดูซิ มาดูซิ มาดูซิเป็นยังไงชอบใจกันใหญ่ชอบใจกันใหญ่ค่อยๆแกะค่อยๆแกะเอออู้มีหลายสีมากเลยอ่ะ
เจ เอา
เป็นยังไงอะกลมๆแบบไหนอะก็เอามาเรียงกันก่อนมาเรียงกันก่อนมาเรียงกันก่อน
มาในช้อปปิ้งเลย
มาเรียงกันก่อนลูกมาเรียงกันก่อน โอเค มาเรียงกันมาดูที่แกะได้ยัง มีอะไรมั่งมีการฮะเนย
นี่ โอ้ย
หุ้ย มีหนึ่ง
มีที่ตั้ง
สอง โอ้อันเล็กสาม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะแกะดูดิแกะถุงพลาสติกเนี่ยมันเป็นยังไงแกะดูดิ เอาวางเลยแกะแล้ววางเลยลูก
อันนี้อันใหญ่
อ๋ออู้อันนี้ใหญ่เหรอ
มีอันเล็กด้วย
อ๋อเราใส่น้ำเข้าไป ใช่ไหม ใส่น้ำเข้าไปแล้วมันก็เวลามันแข็งมันก็จะเป็นกลมๆใช่ไหม
ใช่
ฮะเนย แล้วเราต้องเหมือนเราถ้าเราใส่เป๊ปซี่ได้ไหม
แต่แบบสีก็ได้
ใส่เป๊ปซี่ใส่โค้กใส่น้ำส้มใส่นมอย่างที่เราชอบมันนะอ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ย
น้ำส้ม มันคือที่
เขาแถมอะไรมาน่ะ
ตั้งโทรศัพท์
อ๋อเป็นตัวตั้งโทรศัพท์เขาแถมมาด้วยเหรอ
ใช่
ว่ามันดีมากเลยอะร้านเนี้ย เดี๋ยวพ่อปักตะกร้าให้นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะลองในนั้นเดี๋ยวแกะดูได้ข้างในเป็นไงแกะดู อ๋อเราใส่น้ำตรงนี้เนาะใส่น้ำตรงนี้เนาะ
แล้วก็กด
แล้วก็กดลงไปให้มันกลมใช่ไหมพอมันกลมปุ๊บไหนนะนิ้วใส่ดิใส่กดให้มันกลม มางั้นเราไปลองใส่น้ำกันดูดีกว่า
ไปเลย
ไปเลย มาเดี๋ยวไปใส่น้ำกันดูเร็วไปใส่น้ำกันว่ามันเป็นไงไปเลยเอาน้ำกรองนะน้ำกรองนี่เรามีน้ำกรอง ใส่น้ำใส่ให้เต็มก่อน
ขอใส่ด้วย
ใส่เลยเปิดเลย นี่ ใส่อย่างนี้ใช่ไหม ใส่อย่างนี้แล้วก็ กดลงไปเลยอ๋อมันมีน้ำพุ่งออกมาโอเคเสร็จแล้วอันนึงอเล็ก เปิดเลยเดี๋ยว
เปิดเลย
แล้วกดน้ำลงไป โอเค
เฮ้ย
ของเนย อันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปดูแช่ดูนะไปเราถือมาใส่ช่องฟิตกันเลยไปเนยนิวครีม
คนละ นี่นะ อีกอันนึงเอาใส่แป๊บสิ
โอเค ไปเปิดตู้เย็นเลยแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เรียงไว้ก็ได้เรียงสูงๆเรียงตั้งๆก็ได้
อุ้ยเย่
โอเค
อูทีเบล
โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูในครึ่งชั่วโมงผ่านไป เนยคิม
ฮะ
น้ำแข็งที่เราทำไว้ในแก้วอ่ะที่มันกลมๆเข้าลูกไข่อ่ะแข็งแล้วมั้งป่านนี้ไปดูซิไปดูซิ อุ้ยหยิบออกมาซิเป็นไงบ้าง คิมหยิบมาอันแรกนะหยิบมาอีกอันนึงโอเคเอาจานมาใส่ เนย ป่ะเอาจานมาใส่ นี่ ที่เราทำคลิปไว้ตอนแรกใช่ไหมอันนี้เรามาทำ ให้รอให้มันแข็งใช่ไหมลูกโอ้ยลองมาดูซิแกะดูซิแกะดูซิโอ้ยของคิมอันเล็ก ไหนดูดิไหนลองแกะให้เพื่อนๆดูดิ บีบบีบอ่ะบีบบีบ บีบบีบได้ไหม อ่ะอุ้ยอุ้ยกลมน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ กลมน่ารักมากเลยอันนั้นของคิมของคิมอ่ะดูดิของคิมแกะเนี่ยใส่ถ้วยเร็ว
พ่อบีบไม่ได้
ของคิมเร็วแกะใส่ถ้วยเร็วๆนะพี่เนยได้แล้วเนี่ยอันนึงอีกอันนึงเนี่ย โอ้โหย โอ้ยนี่ ของคิมล่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยไหมชอบไหมเนี่ยเรามาใส่น้ำแข็งได้อุ้ยนี่ของคิมได้แล้ว เป็นลูกไข่เลย ดีมากเลยอ่ะให้เพื่อนๆไปซื้อได้เนาะอุ้ยดูดิสองอัน <laughs> ไหนหยิบขึ้นมาคนละอันโชว์ก่อนหยิบขึ้นมาคนละอันโชว์ เร็ว หยิบขึ้นมาคนละอันโชว์ <laughs> โอเคชอบไหมวันนี้ ของเล่นอันนี้ เดี๋ยวพ่อจะปักตะกร้าให้เพื่อนๆไปซื้อแล้วเนาะโอเคนะงั้นกันไป bye bye กันเลย bye bye
กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย